เสียงกัน
มา เดี๋ยว อาจารย์ใหญ่กำลังเริ่ม จะขอ พรจาก มาดูกันว่าอาจารย์ใหญ่ จะขอพรอะไร
เออ นะครับ
ขอพรให้สมาชิก
ก็คือ
ของเราทุกท่านมีความสุขนะครับ
ก็จะเรียนสมาชิกทุกท่านว่า
แล้วก็ร่ำรวยร่ำรวย
ตรงนี้นะครับสำหรับผู้ที่ ข้อเข่าไม่ดีขึ้นไปไหว้ข้างบนไม่ไหวนะครับ ก็จะมาไหว้ข้างล่าง <laughs> เรามีให้เลือก2 option นะ <laughs> ใช่
แล้วทำไมต้องชอบพูดความจริงด้วย
<laughs> ตอนนี้ก็ เขาบอกว่าขอคู่ครองได้นะครับ ที่หลวงพระบางเนาะ ขอได้บ่
ได้อยู่
ขอเจ้าหรือว่าขอพระ
ขอพาน
จะว่าเห็นบ่ ตอนนี้
ถ้าขอทางตัวเตต้องขอกลางคืน
ขอกันโอเค
ยามมื้อแลงจะจัดให้
ครับ ขึ้นมาไหวก็เอาเท่านี้นะอาจารย์เนาะ
ชั้นนี้ก็พอแล้วครับ
ขึ้นมาไหวแล้ว
เพราะชั้นเทิงคงไม่ไหวบันไดชัน
อาจารย์ใหญ่กำลัง
แบบนั้น
เดี๋ยว เรามาคอยดูกันว่า อาจารย์ใหญ่กำลังท่องคาถาขอพร
เปิดจากไหนวะ จะบีบยังไง
ก็บีบอย่างนี้เลย
โอ้ขอพรนานมากเลย
ก็บีบดากมันหน่อย
เอาบีบดัก
บีบดากมันก็จะเด้งขึ้นแล้ว
เอา เราไปบีบ
ตรงเนี้ย
โอ้
หัวมัน
เนี่ยเขาบีบดาก
ดูสิ
เราไปบีบคมหิงหัว
อาจารย์ใหญ่ขอพรมากเลย สงสัยงานนี้อาจารย์ใหญ่ขอพรได้มาก
รางวัลที่หนึ่งอยู่ข้างหน้า
รางวัลที่หนึ่งแน่นอน นู่น CEO ใหญ่อยู่บนนู้น ขอข้างล่างมาได้น้อยไปขอข้างบนได้เยอะ
อ๋อ ลงขึ้นไปเนาะแม่
<laughs>
ใช่ใช่ใช่
ใช้แรงงานใช้แรงงานกายเป็นทาน
ใช่ครับ
แต่ก็เรียกหลวงพ่ออะไรนะ
ฮะ
หลวงพ่ออะไร
นี่
ไม่ไหวแล้ว
อันนี้ เขาเรียกพระพุทธรูปชื่อพุทธรูปชื่ออะไร
อะไร
พุทธรูปเนี่ย
อ๋อมันมีเป็นปางอ่ะ
อ๋อ
อ๋อมีปาง ห้ามญาติบ้าง
อ๋อ
อ๋อปางห้ามญาติ
อ๋อก็
พระพุทธรูปปางห้ามญาติ
เป็นรูปสากล
ห้ามญาติมา
ครับ
ห้ามมากวนนะเขาบอกว่าอย่างนั้น
ปางห้ามญาติใช่ไหม
ใช่ครับ
ห้ามญาติมายืมตังค์
ห้ามทะเลาะเบาะแว้ง
อ๋อเหรอ
ต้องสามัคคีกันไว้
นึกว่าห้ามญาติมายืมตังค์
พุทธเอาพุทธเสียไหม
ข้างบนใครจะขึ้นผมก็
พอแล้วครับ
พอแล้วครับ
เอาชั้นล่างก่อน
สงสัยงานนี้ไม่มีคนไหว
ครับ
ขึ้นข้างบน
เดี๋ยวเราก็ถ่ายข้างบนแล้วกันอาจารย์เฉลิมอยู่ข้างบนนู่นน่ะถ่ายข้างบนน่ะ บางเสาอาจารย์เฉลิม
บนมันของเขา
นำโหลดมัน
ลงมาแล้ว CEO ใหญ่
รู้สึกว่าแข็งแรงเนาะ คนเสื้อเทานี่รู้สึกแข็งแรงเนาะขึ้นบันไดสบายโอ้โหกระโดดกระโดดเลยนะ
ใช่ โดด
นี่ก็อีกส่วนหนึ่งของชาวต่างชาตินะครับที่มา สักการะบูชา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขาเรียกถ้ำอะไรนะ อาจารย์ ถ้ำติ่ง นะครับที่ถ้ำติ่ง มีต่างชาติมา หลายท่าน นี่คือด้านบนนะครับ สำหรับท่านที่แข็งแรงนะครับขึ้นมาด้านบน
เดินขึ้นไปดูข้างบนข้างนอก ดูธรรมชาติเฉยๆลงไม่ได้
ด้าน ท่านประธานทำอะไร ออกกำลังกายเหรอหรือว่า คุณแม่เป็นไงครับ
เจ้าชีวิตเป็นผู้สร้าง
ก็ มาไหว้พระวันนี้มีความสุขไหมคุณแม่ มีความสุข ขอให้ลูกชายนะอาจารย์เต๋เนี่ยรวยๆ ขึ้นเยอะๆ ครับ นี่ครับ ต่างชาติก็มาทำบุญในวันนี้นะครับหลายท่าน แต่รู้สึกว่าอาจารย์โรบินจะหนีไปนั่งข้างล่างก่อนเลย แสดงว่าแก่แล้ว
By donate 10,000 กีบ
做啥的弄跑哪
โอ้คนมาเยอะ
อ๋อมือข้าว
ส่วนมากชาวต่างชาตินะมีทั้งจีนฝรั่งนะครับ
อืม
ดูความชันบันไดนะครับ ทุกคนต้องโหนราวบันไดขึ้นมา
50,000 กีบ มันบ่50,000บ่มี
คุณนายดูดิคนไหว โน่นไปนั่งโน่นน่ะข้างบนสุดเลย
เหนื่อยพักเหนื่อย
นี่ก็คือด้านข้างของ ภูเขานะครับ ดูคนเก่งที่เป็นผู้นำนะครับ ทั้งสองท่าน ตอนนี้รู้สึกว่านั่งหอบอยู่
นี่คือหอบครับ
นั่งหอบใช่ไหม
อันนี้ไม่ใช่ไหวนะอันนี้คือหอบ
นั่งหอบ
อ๋อ
คุณนายเชิญครับ
ไอ้นั่นไหมคะที่
รู้สึก ความแข็งแรงของอาจารย์เฉลิมนั่งหอบคนแรกและคนที่สองระหว่างอาจารย์ดอนกับอาจารย์เฉลิม นะก็ขึ้นข้างบนแล้วนะ
เเลยเครื่องมัน
บันไดค่อนข้างยาวนะครับ
อ๋อ
แล้วก็มี
อ๋อ
นักบุญต่างชาติเดินทางมา แนะนำให้ติดน้ำมาด้วยนะครับ เพราะบันไดค่อนข้างจะชัน นี่ครับด้านล่าง
ปล่อยแล้ว
ที่เดินขึ้นมา ด้านบน ก็ หอบบ้างเป็นเรื่องปกติ ตรงนี้ไม่ชันเท่าไหร่นะ ขึ้นข้างบนที่สุดหรือยังครับ ยังเหรอ โอ้โหจะไหวไหมเนี่ย สรุปแล้ว ผมขอยอมแพ้นะครับ <laughs> ไม่ไหว คนนำทางตอนนี้นั่งหอบอยู่ด้านบนนะครับ มีอาจารย์ดอนอาจารย์สมเกียรติ อาจารย์โรบินนั่งหอบอยู่ด้านบน ผมกับ คุณนายก็ ยอมแพ้แล้วคุณนายเรา <laughs> หันหลังแล้ว ขึ้นไม่ไหวแล้ว <laughs> ไม่ไปแล้วอาจารย์เฉลิมบอก ไม่ไหวแล้ว อ้าวเดี๋ยวมาเราจะลงไปที่เรือก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เดินไม่ไหวแล้ว มันอีกไกลมาก เรามาดูสองหนุ่มนะครับ สองหนุ่มที่ ยอมแพ้
ยอมแพ้
สองท่านแรกที่ยอมแพ้นะครับ <laughs> มานั่งพักรอ
อย่างนี้
ยังสู้คนแก่ไม่ได้ คนแก่ยังเดินไกลกว่านะเนี่ย นั่งทุบขาแล้วตอนนี้ ด้านหลัง ดู แม่น้ำของไอ้แม่น้ำของ
น้ำของ ตรงนั้นก็เป็นน้ำอู ปากน้ำอู
ปากน้ำอูตรงนี้นะ
แม่น นั่นแหละมีบานมา
บนผาเลยนะ นู่นเนี่ยเหมือนมีบ้านอยู่บน
ครับชี้หน่อยครับ
อันนั้น บอนเขาจะเอาไปเที่ยวเนี่ยเป็นนอนแบบว่า แม่ว่าโฮมสเตย์
ตรงไหนไอ้ตรงเรือจอดนั้นมั้ง ปากน้ำอูอะ
แมน
ตรงเรือจอดเนี่ยนะ
น้ำอู ตรงเรือจอดไปพุ่นมันเหือนแพไม่ยังปากน้ำอูหันในเหือกำลังวิ่ง
อ๋อเรือกำลังวิ่ง
เหมือนแม่น้ำมาชนกันอย่างนี้
นี่
แมนแมนแมน
สามสายหรือสองสาย
ช่องซ้าย
สองสาย
น้ำคลองนั้นพุ่นมาแล้วน้ำอู
น้ำคลองวิ่งตรงนี้ใช่ไหมคะแล้วก็เส้นโน้น
แมน
น้ำของจากนี้
จากฝั่ง
แมน
ขึ้นไป น้ำอูไหลลงมา
น้ำอูมาทางนั้นน้ำคลองมาทางนี้
เส้นนู้นค่ะ
แล้วลงน้ำโขง
แมน
แล้วแม่น้ำปูนี่มาจากไหน
เนี่ยมาบรรจบกันตรงนี้นะครับ
น้ำอู
โคกับโค
มาฝั่งว่ามาจากไหนประเทศอะไรหรือว่า
แล้วก็ลงแม่น้ำโขง
เป็นของอยู่ลาว
ของลาวเหมือนกัน
จากฝั่งจีนเนี่ย
อาจารย์ดอนบอกว่า ตัวกัดตัวนี่
นี่นะพรุ่งนี้เริ่ม
ไอ้อาจารย์ดอนปีนผู้เดียวนี่
ไปบุญแรงนะมันจะร่วงนะ
ปีปีปี
หิวแล้วโดนหิวแล้ว
ปีปี ปีปีเลย ไปแล้ว
ตามน้ำ
เป็นไงครับ
โอ้เหลือ
เหนื่อย
อีกหลายขั้นเลย
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
ซ่าเป็นไง
หายแล้วครับ
อยู่ในความเสี่ยงเฮ้ย
อ้าวอันนะ ได้ซักก็มีทำ
เย็นนี้ก็ไม่ต้องวิ่งแล้วใช่ไหม
ไม่วิ่งแล้วจ้ะ
ของฟอร์ดนี่ก็มี
ไม่ต้องวิ่งแล้วหมดแล้ว
คือรอคนอุ้มขึ้นจากเรืออย่างเดียวแล้วตอนนี้
2.2
ทิ้งทวนแล้ว
ใช่ไหม
ได้ชาร์จก่อนเนี่ย
หมอฝรั่ง
ถอยแม่ ถอยแม่ บอกถอยแม่
เรื่องรัฐบาลดีกว่า
เออนะ
เขาสิประกาศในประชาชนลาวทราบว่าขณะนี้รัฐบาลไทยได้อมกล้วยครับไปตัวหนึ่ง
โอ้ได้เหงื่อเลย เงียบเลย เหงื่อไหลหมดแรง ขาลั่นตุ๊กตักตุ๊กตักเลย
กล้องเป็นไร ปกติมันก็มีปรับสะท้อนได้
พรุ่งนี้
C'est des petits des escargots en fait. Bah oui, parce que la dame elle a son bébé et elle a coupé les ongles.
อาจารย์ก็บอกว่าเวลาน้อยไปกลัวจะกลับกันเย็นก็เลยไม่ขึ้น
เรา มาชมนะ
แต่ร่างกายยังไหวอยู่
ระดับหัวหน้าแก๊งที่ว่าเจ้ากี้เจ้าการขึ้นเขาสูง
มาไหว
ตอนนี้ก็เป็นไง
ก็ไม่เห็นทางกลับบ้าน
ตอนนี้
หัวหน้าแก๊งที่ว่าซาซ่า
หมดสภาพแล้วครับ
หมดสภาพ มันนะ
<laughs> ไม่ไหวขึ้นในครึ่งทางครับ
ไปครึ่งทาง
หมดแรงแต่ว่าเขาอาจารย์ดอนก็ได้บ่นไว้นะ
บ่นว่าอะไร
ว่ามาคราวหน้าเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะว่าจะขึ้นให้มันสุดเลย
ต้องถูกรางวัลที่หนึ่งก่อนนะ
<laughs>
ผมเอามาแล้วว่าจะถูกไงอ่ะ นี่คือเกาะแก่งนะครับ เขาทำไว้เพื่อเป็นสัญลักษณ์ วัดระดับน้ำก็ดีหรือ เป็นทางเดินล่องเดินเรือ อาจารย์โรบิน
อาจารย์โรบินเงียบเลย
ซาซ่าแล้วเป็นไงเงียบจัง เป็นไงเงียบจังล่ะ
ครับ
ก็ถามหน่อย
ตอนนี้ ก็ เราจะนำพาผู้โดยสารทุกท่านนะครับกลับสู่ หลวงพระบางนะครับ หลังจากเรามาเที่ยว เขาติ่งเนาะ ไม่ใช่ถ้ำติ่งนะครับ แล้วก็ หลังจากดูแล้วเราสรุปนะครับ เราจะพาสมาชิกมานะครับปลายปีอากาศดีๆเนาะ
ดูหน้าตา
พาสมาชิกเรามานะครับ สวยอยากให้มาทุกคนนะครับแน่นอนแน่นอนคุยกับอาจารย์เฉลิมแล้วก็บอกว่าพามาแน่นอน <laughs> สวย นะครับ ล่องเรือที่ใหญ่สุดในประเทศลาวนะครับเรือลำนี้ แมนบ่
แมนครับ
แมนครับโอ้โห
ที่ว่าอยู่ล่างสุดเลย
แมนอีหลีบ่
ไม่ไหว บอกเลยไม่ไหว นะครับ
อาจารย์โตเต๋อาจารย์เฉลิมอยู่ข้างล่างสุดเลย ตอนนี้ก็มา ฟื้นฟูกำลังนะครับ
เดี๋ยวจะพาสมาชิกเรามาแน่นอนนะครับสวยจริงมาคุ้มค่าเนาะ
แล้วทำไมต้องอยู่ข้างล่างไม่ยอม
<laughs> ไม่ไหวครับ
สู้คุณนายไม่ได้
เพราะ ว่าอาจารย์เฉลิมพาไม่ไหว
โอ้ต้องโทษอาจารย์เฉลิมนะพาไม่ไหว
ใช่ครับ
ผมคุณนายยังเดินอยู่ ลำดับที่สองนะ
อาจารย์ครับ
อ๋ออาจารย์อร่อยมากครับ
อะไรได้นะ
อาจารย์
ไม่ไง
ขอให้ดูสิ่งหนึ่งท้อมากเนี่ย ดูให้หน่อย คือท้อมากครับ จะกินยังไงไหว นี่
เดี๋ยว
จะกินยังไงไหว
เขาบอกว่าอ่านได้หน่อยได้ไหมเขาอ่าน
เขยลาวครับ
เคยเล่า
ไม่งั้นต้องกินให้หมดถังนี่นะ
กินหมดถัง
จะได้เป็นเขยลาวกัน
จะได้เป็นเขยลาวก็ไม่ต้องกลับ
นี่นะครับสเลเอขอไข่ยอยักษ์
ขอไข่
แล้วก็ลาว
ใช่
ก็ ดื่มแล้วต้องเป็นเขยลาว
แต่อาจารย์ถ่ายดูหน่อยท้อแล้วไม่ข้างล่างข้างล่าง
อร่อย
เดี๋ยวดูอาจารย์เฉลิม
เมื่อไรจะหมด
อาจารย์เฉลิมเนี่ยไม่จะเป็นเขยลาว
เอาหยิบเบียร์หยิบเบียร์ หยิบเบียร์หยิบเบียร์เอ๊ะ เปล่าแล้วน้ำเปล่า น้ำเปล่า <laughs> ไปแล้ว
เรายอดเท่าไหร่มาเนี่ย
แมนแมน
คุยว่าขึ้นเดินรอบเขาอะไรนะ ถ้ำติง
รอบเขาถ้ำติ่ง
ก็ผม ก็คุณนายหญิงอยู่อันดับสองนะ แต่เนี่ยอยู่อันดับบ๊วยเลย
ไม่ขึ้น
เนี่ยไม่ขึ้น
ไม่ขึ้น
อ๋อ
นะครับ
ครับ เอามอบพิธีกรตอนนี้เรานั่งล่องเรือนะกำลังขากลับก็ประมาณชั่วโมงกว่าๆใช่ไหมครับ
ก็ แมน
แมนแม่บอก
ตอนนี้ ขณะนี้เฮาอยู่ในเรือที่ใหญ่สุด
เรือที่ใหญ่ที่สุดในประเทศลาว
ใน ประเทศลาว ไปข้างหลังเลยครับช่างภาพดูข้างหลังด้วยว่ามันใหญ่ขนาดไหน
มอบไม้เลยครับแล้วปิดคลิป
ครับ
เดี๋ยวได้ถ่ายข้างหลังก่อนนะ
กับแก้มฉันครับ
ก็เป็นเรือ
กับแก้มก็สันเลิศ
มะม่วง
มะม่วงหิมพานต์ที่ฝั่งลาว
ไม่ใช่ ไม่ม่วง
เฮ้ย
นี่มะม่วง
อกล่อง
เปรี้ยว
ไม่ใช่มะม่วงหิมพานต์ฝั่งลาว
เขาห้องมะม่วงหิมพานต์
ฝั่งลาวเขาบอกมองหิมพานต์ มันแมนบอก
แมนแท้
มันแมนบอ ชิมหน่อยดีกว่า ชิมนะชิมหน่อย
อร่อยมาก สดชื่นเยี่ยมเลย
ขายไปไหน
เคี้ยวสิเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว
เมื่อคืนนี้
โคตรเปรี้ยว
เมื่อคืนนี้แพ้เบียร์ลาวนะ
ครับ
เอ
ท้อ
อ
งเสียปวดท้องแต่วันนี้คงจะท้องแพ้
ท้องเสียวันนี้
อาจารย์บอกขี้แตก
คงจะขี้ไหลอะ
โคตรโคตรเปรี้ยวเลยผมเปรี้ยวมาก
คือมาป่วยทั้งทริปนะครับมาถึงก็ปวดท้องมั่งอะไรมั่งนะครับอะไรก็ไม่เห็น
สัมภาษณ์หน่อยทำไมต้องนั่งก่อนเพื่อน คนขึ้นเขาอะ
<laughs> ตอนแรกบอกว่าประกาศว่าจะขึ้นไปบนยอดเขา เขาติ่ง แต่พอขึ้นแป๊บหนึ่งบอกว่า ขอตัววันที่หนึ่งก่อนมาขึ้นใหม่ <laughs> เมื่อไรจะถูกเนี่ยจะมาขึ้นใหม่
ผมว่ามาแล้ว
ก็เวลาเราขึ้นอ่ะ กาว่าจะขึ้นให้สุดแหละ ไอหัวเข่ามันดังก็แก๊บแก๊บเลยหยุดก่อน <laughs> เดี๋ยวได้มาใหม่เพราะว่าจับบัตรคิวไว้แล้ว แล้วก็ บนบานไว้ว่าถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งจะได้กลับมาไหว้มากราบอีก
ผมเอารางวัลแจ็คพอตไว้ก่อนนะ
ถ้าสิทานานเนาะสิทาโดนแล้ว
ตาโดนแล้ว
ก็จะถือกันวันที่หนึ่งเนี่ย
โอ้จับบัตรคิวไว้นานแล้วนะอาจจะถึงเราพรุ่งนี้ก็ได้
ก็จะมา <laughs> เอาแล้ว ตอนนี้ก็ ล่องกับ
กับที่เมืองหลวงพระบาง
เมืองหลวงพระบาง
เมืองมรดกโลก
เมืองมรดกโลก
ใช่
ใช่
ที่มีอู โตเต๋
ปู่สร้างเต้
ไม่ใช่โตเต๋เหรอ
โตเต้ก็ได้
อาจารย์นอนบอกว่าโตเต๋
ชื่อโตเต้
โตเต
ต้องปรับเลย
อ๋อเปลี่ยนให้เลย
อู่ซังเต้อีก1 เดือน จะเปลี่ยนข้างหน้าใหม่หมด
เป็น AC Delco
ใช่ ใหญ่กว่าเดิม ยิ่งใหญ่กว่าเดิม
โอเคครับ
ตอนนี้
แล้วก็จะเป็นตัวแทนจำหน่ายของประเทศลาว
ขอแล้วก็ ของ ครับ
แล้วก็สิ่งสำคัญ
ก็สิ่งสำคัญก็คือใบโซน
ไบซอน
ใบซ่อนเหรอ
นึกว่าใบทอด
ไม่ใช่ใบก้อนนะใบช่อน
ทำไม
ได้
แล้วยกลังอ่ะ
ยกลัง ใบก้อนตายยกลัง
ไบซ่อนทำหน้าที่อะไร
ตายหมู่เลย
ไบซ่อนทำหน้าที่อะไรครับ
ไหนจะ ทำอะไรได้บ้างใบซ่อนเนี่ย
หลายอย่างหลักๆก็ล้างหัวฉีด
หลักหลักหลัก
ก็ล้าง
ล้างหัวฉีด
ล้างหัวฉีด
แล้วก็มีอะไรอีกครับ
น้ำยา ล้างหัวฉีดทำความสะอาด DPF ใช่ไหมที่เราสั่งใหม่
DPF
แล้วก็น้ำยาล้างไอ้ ปีกผีเสื้อ
อ๋อ
น้ำยาทำละลายล้างไอ้พวกไอ้ หัวฉีด หัวฉีดได้ใช้แน่ เดี๋ยวต้องกลับมาใบซ่อนมาอีกรอบ
อ๋อใบซ่อนใหม่อีกแล้ว
สิ่งสำคัญโดยเฉพาะ DPF เนี่ย โอ้โหรถสมัยนี้เนาะมีทุกคัน
สำคัญ
ครับ
สำคัญคือถ้าเฮามั่งออกมาแล้ว มั่งมาล่าง ก็ตันใหม่คือเก่า เฮาบ่ต้องมั่งเฮาเติมเข้าไป สะอาด
อ๋อ
ลดเวลามั่ง
เป็นการป้องกัน
ป้องกัน
การป้องกัน
เนาะ เฮ็ดหน้าเข้าใจที่ล่ะ
เข้าใจอยู่
เข้าใจอยู่ครับ
สามารถหัวหน้าแก๊งไม่
อ่า
พี่สมเกียรติพี่สมเกียรติ
หมอบขึ้นเขาไว้
และ ขอ
การเฉลยก่อน
ขอสอบถามอาจารย์เฉลิมก่อนทำไมถึง น้ำหลังทีม
น้ำลังทีม
อ๋อครับ
คือขึ้นไม่ไหวแปลกันดิ
คือจะให้
ทำไมขึ้นไม่ไหว
ทีมงานขึ้นไปเดี๋ยวจะคอยดูแลด้านหลังให้เพราะว่ากลัว
ระวังหลังนะ support
support เพื่อ
support ให้
ทีมงาน
ไม่ได้ทำหลัง
เกิด เจ็บป่วยเป็นลมอะไรเดี๋ยวจะ เป็นผู้ประสานงานให้ด้านหลัง
เป็นผู้ระวังหลัง
แต่อาจารย์สมเกียรติที่ขึ้นไปคือจะเข้าห้องน้ำไม่ได้ขึ้นเขาจะเข้าห้องน้ำอยู่
ถึงว่าอาจารย์สมเกียรติ
นะ
ใช่
ขึ้นไปทำอะไรอ่ะ
เข้าห้องน้ำ
ขึ้นไปดู
เข้าห้องน้ำอย่างเดียว
ทำไมอาจารย์
เราขึ้นไปเพื่อเราจะได้เป็นผู้นำ เอซีโลโก้เราเป็นผู้นำ
ใช่
พอขึ้นไปแล้ว ลูกทีมตามไม่ทันเราก็ต้องหันกลับมาช่วยแรงดูแลลูกทีมต่อเพื่อดึงลูกทีมขึ้นไป
ถูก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  ถ้ารถเจ้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งต่อไปต้องเป็น AC โดโก้ ลื่นนะลื่นปื๊ดปื๊ดลื่นปื๊ด
เหมือนตัวเจ้าของอู่เลยนะ
ใช่
ได้เลยพวกนี้
นะครับต่อไปก็ โตเต้เดี๋ยวจะไป train ที่กรุงเทพที่ศูนย์
ครับ ที่ศูนย์เชฟ
Training Center เชฟโรเลตนะครับ
เลย ครับ
7 มื้อ
7 มือ
แมน
เมียไปด้วยได้ปะ
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
มันเรียนหนักมันเรียนหนักเนาะ
แม่เรียนเยอะต้องได้เรียนเยอะ
มันเรียนหนักมันเครียดมันเรียนเยอะ
ต้องมีสมาธิครับ
ต้องมีสมาธิใช่
เดี๋ยวอาจารย์ผู้หญิงอยู่ฟังอยู่ป่ะ เรา นี่ก็คือเรามาท่องเที่ยว แล้วก็มาสำรวจพื้นที่เพื่อ จัด ให้กับสมาชิกที่มาพักผ่อนนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
บนเรือลำนี้นะ
พามาแน่นอนอาจารย์ จะบอกว่าพามาแน่นอนปีนี้เลย
ครับ ต้องช่วยกันหน่อยนะ
ต้องช่วยกันหน่อยช่วยกันหน่อย
ไม่ได้ไปซื้อ
ดันยอดหน่อย
น้อยๆ
ดันยอดให้มาถึงพาลูกทีมมาได้นะ
อาจารย์เต้รับรองอยู่แล้ว
โตเต้รับรองอยู่แล้ว
ใช่ครับ
พร้อมจองเรือลำใหญ่สุดในประเทศลาว
ประเทศลาว
โอ้ได้พรีเซนเตอร์คนใหม่แล้ว
ถามจริงทำไมพูดโคตรเก่งเลย
โอ้ อาจารย์ บอกเลยประเทศลาวไม่ต้องเป็นห่วงแล้วเดี๋ยวจะไปประเทศอื่นแล้วตอนนี้
มีคนนี้คนเดียวก็พอแล้ว
คนเดียวพอแล้วจบ เดี๋ยวจะไปพม่าแล้ว
ครับ
จะไปพม่าแล้วต่อ
เราก็ เดี๋ยวคลิปยาวเกินไป
ครับ
เราอาจจะมีคลิป ถ่ายทำทีหลังนะ
ได้
เป็นคลิป
โอเค
เป็น อาจจะเป็นอินเสิร์ตก็ได้
ได้ครับได้
ตอนนี้มันยาวเกินไปว่า ทุกคนก็ขึ้นเขามาก็กลับไปก็คงสลบหมดเลยตอนนี้
วันนี้กัดทิ้งตัวครับ
พรุ่งนี้ขึ้นเครื่องกี่โมงฮะอาจารย์เฉลิม ขึ้นเครื่องกี่โมงครับพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ขึ้นเครื่องบ่าย 2 โมง
2โอ้
ครับบ่าย 2 โมง
มีเวลาเยอะไม่ต้องกลัวพรุ่งนี้มีคลิปหนึ่งครับ
อะไรอีกเยอะ ใช่ โอเค
ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
ครับลาสมาชิกสวัสดีครับ
สบายดี